ครับ ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่เคารพครับบัดนี้พวกเราชาวชมรมกัลยาณธรรมตลอดจน ผู้สนใจฝ่ายธรรมะทุกท่านนะครับ พร้อมแล้วครับที่จะสดับรับฟังธรรมเทศนาของท่านในหัวข้อธรรมเรื่องคุณสมบัติพระโสดาบัน นะครับขอความเมตตากรุณาจากท่านพระอาจารย์นะครับได้โปรด แสดงธรรม เพื่อเป็น ธรรมคลอง ในการปฏิบัติ พัฒนาจิตใจให้เกิดปัญญายิ่งยิ่งขึ้น อันจะนำมาสู่การรู้แจ้งเห็นจริงนะครับ แล้วก็นำไปสู่ความมีสัมมาทิฏฐิ แก่พวกเราทุกคน กราบนมัสการครับ
เจริญพรญาติโยมทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแสดงธรรมที่นี่นะ ธรรมะที่จะแสดงในวันนี้นะก็จะเกริ่นตั้งแต่ การที่ เราควรจะเข้าไปสนใจใน ถ้อยคำของผู้ใด นะ เวลามีไม่มากอาตมาอาจจะไปรวดเร็วหน่อยปกติบรรยายประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ แต่วันนี้เวลาเท่านี้ก็เอาเท่าที่เวลามีนะ จะเอาประเด็นที่สำคัญเท่านั้นนะ ประเด็นแรกนะ ถ้อยคำของผู้ใดควรฟังนะ พุทธวจนะคำที่ออกจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านนะเป็นถ้อยคำที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะเอาเข้าไปฟังวิเคราะห์พินิจพิจารณานะ เพราะอะไร นะเพราะว่า ท่านได้ตรัสไว้แล้วเป็นพุทธประสงค์ของท่าน พระเจ้าท่านตรัสว่า ในอนาคตกาลเนี่ย จะมีภิกษุที่ไม่สนใจ คำของท่านจะมัวไปสนใจคำของคนอื่นที่แต่งขึ้นใหม่ นะจะเป็นเหตุให้พระสัทธรรมเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆพระเจ้าก็เปรียบอุปมาเหมือนกับกลองศึกของกษัตริย์ที่ ตีไปเรื่อยๆนะตีไปตีไปก็แตก แตกไปก็พวกกษัตริย์ก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก นะ ตีไปอีกตีไปอีกก็แตกอีกก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีกนะทำอย่างนี้ทุกคราวทุกคราวไปผู้เจ้าบอกว่าในที่สุด เนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลือแต่เพียงเนื้อไม้ใหม่เท่านั้น นะบอกฉันใดก็ฉันนั้นนะเหมือนกัน ผู้เจ้าจึง ตรัส ในทางกลับกันว่าสุตตันตะเหล่าใดที่คนแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกลับกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกนะดูนะเป็นคำกล่าวของสาวกนะเดี๋ยวจะให้เหตุผลว่าคำกล่าวของสาวกไม่ดีอย่างไรนะ เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน จึงพากันเล่าเรียนไต่ถามทวนถามแก่กันและกันอยู่ว่า ข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ นะเธอย่อมบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยนี้ให้คลายลงไปได้ นะ อาตมาเห็นว่าในสังคมปัจจุบันขาดตรงนี้กันมาก ขาดการนำเอาถ้อยคำพุทธวจนะเนี่ยมาเป็น ข้อพิจารณานะ ธรรมะข้อพิจารณาตัดสิน นะ ชี้แนะแนวทางของตัวเองในการดำเนินชีวิตนะในการพิจารณาข้อธรรมข้ออรรถต่างๆก็ตาม นะ <coughs> ทีนี้เรามาดูว่า ทำไมผู้เจ้าไม่ให้ไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่หรือแม้แต่คำของสาวก เพราะว่าผู้เจ้าบอกว่าตัวท่านเองเนี่ย หนึ่งเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง นะ และเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ที่เก่งที่สุดนะเราต้องมั่นใจตรงนี้ว่าผู้เจ้าเราเก่งที่สุดเลิศที่สุดนะการกำหนดบทเป็นชนะ การอธิบายต่างๆเนี่ยผู้เจ้าเลิศที่สุดนะบางทีเรามองไปว่าโอ้โหผู้เจ้าเนี่ย คำสอนไกลเกินยากจริงๆไม่ใช่ เป็นคำพูดที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่เราจะเอาเข้ามาใคร่ครวญพิจารณาเพื่อการบรรลุธรรมเพื่อการเข้าถึงธรรมเพื่อการรู้ซึ่งสัจธรรม แต่ตอนนี้เราขาดตรงนี้ไป เราไปเรียนคำของคนที่แต่งขึ้นใหม่กัน เป็นส่วนมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการศึกษาพุทธศาสนาในประเทศเราตอนนี้ อาตมาถึงบอกว่าอยากกลับเข้าไปสู่ของเดิมกลับเข้าไปสู่พุทธประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราให้เรามีศรัทธาตรงนี้ให้เรามีศรัทธาว่าผู้เจ้าเนี่ยเลิศที่สุดเก่งที่สุดนะ คำของท่านไม่ได้ไกลเกินกว่าที่เราจะเข้าไปศึกษาเลย นะ และตอนนี้ก็มีคนที่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยสามารถเข้าไปถึงข้อมูลจริงๆที่ถูกต้องได้ นะ ไม่ได้ยากเกินไป นะ <coughs> ทีนี้ ตัวผู้เจ้าเองเวลาจะกล่าวคำพูดออกมาเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าท่านกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียวถามว่าสาวกทำได้ไหมสาวกทำไม่ได้ นะผู้เจ้าเนี่ยพูดทีเดียวเนี่ยพูดออกไปจากปากทีเดียวไม่ต้องเกลาคำพูดไม่ต้องตกแต่งอีกเลย ใช้มาได้ 2,500 กว่าปีไม่ต้องปรับปรุงนะ แต่สาวกมันทำถ้อยคำตัวเองให้ถูกต้องทั้งหมดไม่ได้ นะมันจึงแฝงข้อผิดพลาดไว้ในนั้น นะ เพราะฉะนั้นอย่างถามว่า อาตมาพูดเนี่ยมีข้อผิดไหม มันต้องมีข้อผิดเพราะนั้นวิธีจะลดทอนข้อผิดของตัวเองทำไง พูดคำพระพุทธเจ้า เวลาอธิบายคำของเราเราจะต้องเอาพุทธวจนะมาอธิบายพุทธวจนะ นะอย่าพยายามใช้ความเห็นตัวเองเวลาเราเคยใช้ความเห็นตัวเองหลายทีความเห็นตัวเรามีข้อผิดพลาดนี่เป็นขีดจำกัดของสาวกสาวกไม่สามารถพูดทีเดียวออกไปแล้วมันเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลแต่คำของพระเจ้าเนี่ยเป็นอากาลิโก นะ ผู้เจ้าบอกถามภิกษุว่า เธอรู้ไหม สัมมาสัมพุทธะเนี่ยต่างกับพระอรหันต์ผู้ปัญญาวิมุตติอย่างไร นะเอาพระอรหันต์เลยนะแล้วปัญญาวิมุตตินะเลิศทางปัญญา สาวกก็ทูลให้พระเจ้าตอบ พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าเองเนี่ยเป็น มัคคัญญูนะรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรคและเป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการเนี้ยถึงเธอจะเป็นพระอรหันต์ที่เลิศทางปัญญาก็ตามเธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเฉยๆอย่าไปคิดมรรคขึ้นเองอย่าไปคิดอะไรขึ้นใหม่เดินตามมรรคที่พระเจ้าบอกสอนเท่านั้นเอง นะ อันนี้ประเด็นนี้ต้องให้เข้าใจขีดจำกัดของความเป็นสาวกของเรา นะ ถามว่ามีตัวอย่างไหม พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลที่พูดผิดคิดผิดทำผิดมีเยอะแยะ นะ เอาระดับพระสารีบุตรเนี่ยที่เลิศทางปัญญาเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ออกความเห็นมาแล้วพระเจ้าบอกไม่เอาด้วยมีไหมมีเช่น หลังจาก พระเจ้าส่งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปดึงพระภิกษุที่ไปเข้าฝักฝ่ายพระเทวทัตกลับมาได้เสร็จพระสารีบุตรเสนอพระเจ้าเลย บอกว่า ให้พระเจ้าเนี่ยอยากให้สึกพระพวกนี้ทั้งหมดแล้วให้บวชใหม่อุปสมบทใหม่ พระเจ้าบอกสารีบุตรอย่าเลยเธออย่าพอใจการอุปสมบทใหม่ของภิกษุเหล่านั้นเลยให้ปรับอาบัติทุลใจเห็นไหมไม่ใช่ว่า ผู้เลิศทางปัญญาเนี่ยเสนอมานะแล้วพระเจ้าจะเอาด้วยทุกครั้งไม่แน่ นะไม่แน่ พระสารีบุตรอธิบายธรรมะกับพระเจ้านะ พระเจ้าถามสารีบุตรเธอเห็นเวทนาอย่างไร พระสารีบุตรก็อธิบายไปครับไป พระเจ้าบอกว่าสารีบุตรย่อๆโดยย่อว่าอย่างนี้ว่าเวทนาใดๆเวทนาทั้งปวง ประชุมลงในความทุกข์ สั้นๆมีแค่นี้ นะ ครั้งหนึ่งเทวดามากล่าวธรรมะ ให้พระเจ้า แล้วก็ภิกษุทั้งหลายฟัง พระเจ้ายังไม่ได้ทรงรับรองพระสารีบุตรเสนอไปบอกว่าข้าพระองค์เนี่ย มีความเข้าใจใน อรรถในธรรมเนี่ย โดยรายละเอียดเนี่ยว่าอย่างนี้พระสารีบุตรก็อธิบายไปปั๊บ มี ห้าแง่มุมพระเจ้าก็บอกอ้าวไม่เป็นไรสารีบุตรเรามีความเห็นอย่างนี้พระเจ้าก็พูดใหม่ห้าแง่มุม ซ้ำกับพระสารีบุตรสามไม่ซ้ำสอง นะ ก็ไม่เหมือนกับพระสารีบุตรเพราะนั้นเขาก็จะทรงจำของพระเจ้า นะ ดูพระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะเนี่ย นั่งกับภิกษุทั้งหลายพระเจ้าให้ธรรมะ พระเจ้าบอกว่า อย่าให้วิญญาณเนี่ยฟุ้งไปในภายนอกและอย่าให้ตั้งสยบอยู่ในภายใน แล้วเสร็จแล้วก็ทรงลุกหลีกไป ภิกษุทั้งหลายก็งงว่าเอ๊ะพระเจ้าตรัสสั้นๆอย่างเนี้ยมันมีความหมายอะไร นะ พระมหากัจจายนะก็อธิบาย คำโดยย่อของพระเจ้าอธิบายเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่าท่านยึดถือในความเห็นในคำอธิบายของท่านไหมไม่ยึดถือ นะ ท่านบอกว่าถ้าพวกท่านทั้งหลายหวังอยู่ก็ ให้นำไปกราบเรียนพระผู้มีพระภาคเจ้าเองเถิดถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตอบอย่างไรก็ให้ทรงจำอย่างนั้นนะเอาคำของพระเจ้าเป็นหลักเมื่อภิกษุทั้งหลายเนี่ยไปกราบทูลพระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่ากัจจายนะเป็นผู้มีปัญญามากนะถ้าเราอธิบายก็จะอธิบายอย่างนั้นเหมือนกัน นะ เมื่อพระเจ้าทรงรับรองเขาถึงจะทรงจำคำ อธิบายอันนั้นเสมือนหนึ่งคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง นะ นั้นอันนี้จะให้ พวกเราเห็นตัวอย่างของการที่